จะทำยังไงเมื่อคนเจ้าชู้มาตามจีบทุกวันแล้วดันเป็นคนที่เธอไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่เพราะไปเห็นควงสาวไม่ซ้ำหน้าทุกวันอีกต่างหากเรื่องราวของทับทิมสาวเจ้าชู้ระดับตำนานที่ควงสาวจนเพื่อนจำหน้าไม่ได้เจ้าชู้เป็นกิจวัตรซ้อนเป็นความสามารถพิเศษโลกหลายใบคือของถนัดแต่พอได้เจอกับพี่ฟอนสาวสวยเข้าไปเท่านั้นแหละเหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงกลางหัวใจแบบไม่ทันตั้งตัว
แล้ว ได้ สาว
อยู่ๆหัวใจก็เต้นผิดจังหวะทุกครั้งที่เจอเห็นหน้าก็อยากจะอ้อนอยากให้พี่เขาหันมามองเธอบ้างแต่เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้นพี่ฟอนน่ะเป็นพวกเกลียดคนเจ้าชู้เข้าไส้ทับทิมมีประวัติควงสาวยับตั้งแต่มัธยมทับทิมเลยต้องงัดทุกกลเม็ดทุกวันเอาให้รู้ไปเลยว่าอย่างทับทิมอ่ะก็จริงจังเป็นนะฟอนเลยให้เวลาเธอหนึ่งปีหากยังชอบอยู่จะมาให้คำตอบก็แล้วกันแต่มารหัวใจดันโผล่มาจนได้พอเห็นพี่ฟอนเผยยิ้มให้กับยายคนนั้นแค่ทีเดียวถึงก็ตบเข่าทำไมต้องไปแจกความสดใสให้กับคนอื่นด้วยอ่ะนิยายเรื่องนี้มีแต่รอยยิ้มค่ะสนุกมากๆทับทิมน่ะเป็นแมวที่ทั้งน่ารักน่าเอ็นดูแล้วก็น่าหยิกที่สุดเลยเรื่องพี่สาวคะรับรักทับทิมหน่อยจะคุณนงหน้าถาไปอ่านให้ได้เลยนะ
เออ แต่ พอ ยิ่ง ทับ คน ที่ ทำ นิ ว่า กับ